สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบหมีวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากดูแต่หี
สวัสดียูทูบและผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้แล้วก็มาอยู่กับ map Hop Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมารีวิวอาวุธทั้งหมดในเกมเลยแล้วก็จะมีพวกหมวกต่างๆชุดเกราะต่างๆแล้วก็ผลปีศาจทั้งหมดในเกมที่จะมารีวิวให้ดูในวันนี้นะฮะแต่อาจจะไม่ได้สอนหาแบบละเอียดเท่าไหร่แต่จะบอกว่าดาบนี้มันอยู่เกาะไหนบ้างนะฮะ ก็เราไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นฮะใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit Voice Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass และผลปีศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟูลคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละฮะก็ถ้าพร้อมแล้วก็เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรนะฮะแล้วก็พลังมันเป็นแบบไหนโอเคเริ่มตั้งแต่ combat เลยนะใครเข้ามาก็อาจจะได้ฟรีเลยนะครับนี่มันก็จะเป็นการต่อยแบบนี้เลยนะ การต่อยแบบนี้แต่ไม่มี skill นะก็อันต่อไปฮะก็คือดาบอะไรวะชุดเกราะ นี่ เวลาที่เราใส่มามันจะเป็นแบบนี้ นะฮะก็สามารถซื้อได้จากเกาะแรกเลยนะแล้วมันก็จะอยู่ที่หลังบ้านนะครับ นี่มันจะอยู่ที่หลังบ้านเนี้ยเนี่ยราคา15ล้านบาทนะฮะมันจะเพิ่มเลือดให้เราเยอะเลยนะฮะไม่รู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่เดี๋ยวขอฆ่าตัวตายก่อนนะจากเดิมนี่เรามีเลือดเท่าไหร่นะ จากเดิมเรามีเลือด 9,000 นะใส่ไปปุ๊บได้มาประมาณ 16,000 ก็ลองบวกกันเอาครับผมก็บวกเลขไม่เป็นนะฮะก็อย่างต่อไปฮะที่ ชื่อว่าแบ็ค ชื่อว่าแบ็คเป็นผ้าคลุมนะมันชื่อว่าอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นผ้าคลุมที่สามารถเดินไวได้นะครับนี่ฮะพอใส่แล้วมันจะวิ่งไวขึ้นนะครับนะก็สามารถหาได้จากการกดกล่องตังนะครับ ที่เกาะนั้นเห็นไหมมันจะเป็นกล่องตังอ่ะที่ข้อความสีเหลืองนะไม่ใช่สีม่วงนะ หาจากเกาะนั้นเลยนะครับมันจะสามารถเดินไวนะคุณผู้ชมนี่ฮะ อย่างต่อไปฮะก็คือ อะไรเนี่ยนะ หมวกฟางหมวกฟองน้ำนะครับหมวกฟองน้ำนะก็สามารถหาได้จากเกาะชมพูนะครับนี่พอใส่แล้วไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับน่าจะเพิ่มเลือด 10,000 กว่าๆนะครับนี่ฮะจากเดิมมีเลือด 16,000 นะฮะอันนี้ก็เพิ่มมาเป็น 23,700 เลยนะฮะโอ้โหถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยแต่มันเหมือนก้อนขี้ไปหน่อยว่ะ มันเหมือนขี้เลยครับนะก็มาดูอันต่อไปกว่าอันต่อไปในขี้ของแท้ครับมันคือผ้าคลุมขี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตฆ่าตัวตายก่อนนะฮะ อันต่อไปเนี่ยของเท่เลยครับ มันคือขี้ของแท้ก็คือมันเป็นของสวมใส่นะก็คือนี่เลยฮะ มันเป็นแบบยังไงล่ะหมวกขี้นะครับหมวกขี้นะครับนี่ฮะก็สังเกตดูว่ามันจะเหมือนขี้เลยนะครับมันหาได้จากเกาะสีชมพูนะครับ มันจะเป็นมอนตัวสีม่วงมั้ง drop ขี้นะครับนะ ไอตัวม่วงอะ drop ขี้ในเกาะสีชมพูนะครับนี่ฮะ มันจะบวกอะไรเนี่ยมันบวกอะไรไม่รู้มันจะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับ วิ่งไวขึ้นแล้วก็อาจจะเพิ่มเลือดด้วยนะแล้วก็มาดูอันต่อไปคืออาวุธนะอาวุธอันนี้ก็คือดาบคาตานะนะคุณผู้ชมซึ่งสามารถกดฟันได้ฮะแต่ไม่มี skill ฮะ สามารถซื้อจาก NPC ตัวนั้นได้นะครับนี่ฮะเกาะแรกเลยนะครับ ฟันได้อย่างเดียวเลยแต่ไม่สามารถ skill ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นดาบที่เท่เลยแต่อาจจะแบบไร้ประโยชน์สุดๆเลยฮะนะเบาก็เบาด้วยนะครับอ่ะอันต่อไปก็คือ pickaxe นะฮะอันนี้คือ Stormbreaker ที่สามารถซื้อจากเกาะทะเลทรายตรงนู้นเลยนะครับนี่ฮะ กดฟันได้ฮะสังเกตการฟันนะครับจะฟันก็ช้าเลย เนี่ย คือมันไม่ได้ฟันนะมันทุบใส่เลยเนี่ยนะมันทุบเหมือนค้อนเลยเนี่ยโห โอ้โหนี่ฮะฟันช้ามากครับคือเป็นแบบว่าเป็นอาวุธที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะราคา 10,000 บาทนะ skill ก็ไม่มีด้วยนะฮะถ้า skill มีเท่เลยนะครับโอ้โหดูดิโคตรอืดนะโอเคอย่างต่อไปนะก็คือนี่เลยฮะนี่คืออาวุธสุดโหดที่ผมได้มา นี่ฮะการฟันก็จะเป็นแบบนี้เลยมันคือดาบโยรุ ดาบโยรุนะครับนี่ฮะการฟันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ รูปทรงของมันนี่คือแบบ จะว่ากาวก็กาวจะว่าเท่ก็เท่นะเอาเป็นว่าคือมันกาวแต่มันเท่อะนะ นี่ แล้วก็ skill นะ skill ก็มีด้วยนะครับถ้าแรกเลยไปกัน เนี่ยทำวงล้อแบบนี้เลยนะครับเหมือนกงจักรเลยฮะ กงจักรแบบนี้ครับ cooldown ก็ถือว่าไม่นานเกินไป นะนี่ฮะถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยนะฮะนี่สุดยอดทางพาวนะครับ นี่ก็คือดาบโยรุหาได้จากเกาะเห็ด เกาะเห็ดก็คือตีพวกบอลเห็ดแล้วก็เอาให้ได้ orb อะ orb เห็ดนะครับแล้วก็ไปเชิญบอสที่อยู่หลังเกาะ orb เห็ดนะฮะ ภายในเกาะเห็ดมันจะมีที่เชิญเราก็เชิญบอสแล้วก็ตีเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้นะครับโอกาส drop ก็ยากอยู่ ยากเลยนะดาบนี้ยากเลยกว่าจะได้นี่ล่อไปทั้งคืนเลยนะครับ นะโอเคอันต่อไปก็คือดาบเซเบอร์อ้าวมืดอีกแล้วนะเดี๋ยวเรารอให้ตอนเช้าดีกว่า เอาแหละก็อย่างต่อไปก็คือดาบเซเบอร์นะฮะดาบของสี่จักรพรรดิแชงคูดนี่เลยนะฮะก็จะเป็นดาบกิฟฟอนแบบนี้เลยนะครับหรือว่าเซเบอร์นะครับการฟันก็จะเป็นแบบนี้ การฟันนะครับนี่คือการฟันนะครับแล้วก็ skill ของมันก็มีอยู่ท่าเดียวฮะ นี่ฮะ skill ของมันนะครับเป็นการยิงพายุออกไปนะ เป็นพายุแบบนี้เลยนะ cooldown นี่ก็ถือว่าเร็วเลยนะฮะนะถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับโอ้โหถือว่าเป็นดาบที่เท่มากนี่สามารถซื้อได้จากเกาะอันนี้เลยเกาะเขาเรียกว่าเกาะหิมะนะราคาจะอยู่ที่ 150,000 นะครับสามารถซื้อได้มันอยู่ประมาณแถวต้นไม้อ่ะมันจะอยู่หน้าเกาะเลยนะนี่ฮะดาบเซเบอร์นะครับโอ้โหถือว่า skill นี่สวยเลยแต่เสียดายนะมีแค่ท่าเดียวนะท่าพายุนะฮะ นี่ก็คือดาบเซเบอร์นะฮะโอเคก็อันต่อไปฮะ มันคือมีดคาร่านะครับมีดขึ้นสนิมนี่เองครับเนี่ย มันจะขึ้นสนิมแบบนี้เลยนะครับแล้วก็การฟันนะครับ การฟันเนี่ยมันจะทำมือแบบนี้ ดูดิ เอาแขนปิดปากเอามือปิดปากแล้วก็ฟันแบบเนี้ย คือมึงฟันใครนะมึงจะฟันเข้ามันจะฟันอย่างสั้นเลย ทำไมไม่เอามือแบบยืดไปแทงวะนี่ฮะมันฟันแบบนี้เอาดินะมันดูไม่ค่อยเก่งเลยและแถม skill ก็ไม่มีด้วยนะ skill ไม่มีนะคุณผู้ชมครับซึ่งแบบว่ามันจะ drop อยู่ที่เกาะเนี้ยเกาะทะเลทรายเลยนะ มันจะมีป้าย drop ให้เราตีบอสพวกมอนอะไรแบบเนี้ยนะแล้วก็ตีมอนจนกว่าจะได้นะครับแต่ถือว่าเก่งไหมมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากแล้วแถมอาจจะระยะสั้นด้วยดูดิ skill ก็ไม่มีฮะถือว่าเป็นดาบที่กากเลยนะโอเค อันต่อไปนี่คือบอกว่าของดีเลยฮะนะก็คือดาบไฟ นี่ดาบไฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะนี่ครับ ดาบไฟนะครับดาบไฟครับแล้วก็สามารถหาได้จากเกาะนี้เลยเกาะทะเลทรายเนี่ยนะครับคือเราต้องตีพวกมอนที่เป็นตัวสีฟ้าเนี่ยแล้วก็ให้ได้ orb ไฟแล้วก็ไปเชิญบอสที่เกาะนั้น มันจะมีแท่นอัญเชิญนะแล้วก็โอกาส drop ยากมากเลยนะก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกนะก็ถ้าเกิดว่าตีไปสัก10ตัวก็น่าจะได้แล้วนี่ การฟันนะครับการฟันนะแล้วก็ดาบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะโอ้โหเป็นดาบที่เก่งที่สุดในเกมนี้แล้ว มืดเนี่ยมืดไม่ใช่ปัญหาเพราะว่า skill มันสว่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันนะฮะท่าแรกเลยฮะ นี่เป็นการยิงบอลนะครับโอ้โหเป็นดวงอาทิตย์ออกไปเลยนะฮะ คือแม่งเท่มากฮะโอ้โหนะแล้วก็ cooldown ไวด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวสังเกต cooldown ดูดีๆ นี่คือ cooldown ของมันนะคือสามารถยิงรัวๆได้เลยนะ คือมันโหดมาก นะโหดมากกอไก่5ล้านตัวเลยอ่ะดูดิ ป๊าด cooldown ไวจ้าแถมมันยังไม่ได้มีแค่ท่าเดียวนะมันมีท่า2ด้วยก็คือท่านี้เลย นี่ เป็นท่าวงโดนัทนะครับโดนัทไฟแบบนี้เลยนะครับแบบหมุนรอบตัวเรานะครับ โดนัทไฟและแถม cooldown ไวด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคก็โดนัทนะครับท่า2ครับแล้วก็ท่าเลขใช้คู่กับท่า2นี่โหดบอกเลยแม่ของเขาดีจริงๆนะอ่ะอันต่อไปฮะก็คือนี่เลย มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ อ๋อมันคือผลปีศาจเดี๋ยวเราไปดูผลปีศาจกันดีกว่า เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลต้นไม้กันดีกว่านะผลต้นไม้นะครับก็คือนี่เลยฮะมันจะชื่อว่า TO อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะขึ้นข้อความให้ดูนะครับข้อความอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็นี่ครับผลต้นไม้ก็จะมีทั้งหมด2 skill นะครับ2 skill ก็ดูกันเลยดีกว่า นี่ท่าแรกเลยเป็นการยิงต้นไม้ปั้งคือออกไปไวมากครับ แถม cooldown มันยังไวด้วยนะครับแล้วมันก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วฮะโอ้โหนี่คือผลต้นไม้นะครับแต่มันไม่สามารถสุ่มได้นะเราต้องไปที่เกาะนั้นนะเกาะที่มันเป็นกล่องใช่ไหมแล้วมันก็จะมีกล่องข้างในนั้นเป็นกล่องข้อความสีม่วงครับ เราต้อง auto click แล้วก็กดคลิกให้ได้ไอ้แบบว่า orb หญ้าแล้วก็เชิญบอสที่อยู่ที่นั่นมันจะเป็นบอสตัวสีน้ำเงินนะครับซึ่งเราก็ต้องเชิญแล้วก็ตีมันเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop ให้เรานะครับนี่ฮะ ถ้ามัน drop มันจะ drop เป็นผลแบบนี้นี่คือหน้าตาผลปีศาจนะครับนี่ฮะ หน้าตาผลปีศาจก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะโอเคถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วก็อ่ะ เรามาดูท่าต่อไปกันครับมันมีทั้งหมด2 skill นะคุณผู้ชมท่าแรกก็จะเป็นการยิงต้นไม้ออกไปใช่ไหมส่วนท่า2จะเป็นการ ทำหัวกะโหลกออกมาฮะมันจะมีหัวกะโหลกออกมาครับ cooldown นี่เร็วเลยนะครับ โคตรเท่ นี่ฮะนี่คือผลต้นไม้ผลที่โหดที่สุดในเกมนะครับโหดพอๆกับดาบไฟเลยนะฮะ แต่ดาบไฟนี่ผมชอบมันมากกว่านะเพราะว่าดาบไฟมันเท่กว่าเยอะเลยนะฮะ นี่ผมชอบสีส้มไงมันเท่ดีฮะ นี่สีฟ้ากับสีเขียวนะครับนี่พลังของมันนะครับโอเคก็นี่ก็คือผลต้นไม้ต่อไปนะก็คือผลอื่นๆนะครับอย่างเช่นผลหินกับผลมูล ก็ทำการสุ่มได้จากตรงนี้เลยนะครับได้มาแล้วครับผลมูลนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็กินเลยแล้วกันนะครับ ต้องกินให้ดูนะเพราะว่าจะรีวิวให้ดูครับผลมูลมีแค่ท่าเดียวนี่ก็คือท่าเรียกดวงจันทร์ออกมาครับ เป็นการเสกดวงจันทร์ขึ้นไปข้างบนนะครับกลับสู่อวกาศนี่ สามารถแบบว่าสร้างพระจันทร์ได้หลายดวงเลยนะครับ สร้างสักแป๊บมันก็หายไปข้างบนนะครับ นี่ฮะ มันจะหายไปไหมมันจะหายไปไหมมันจะหายไปหายไปนะครับมันจะทำมือเรียกพระจันทร์นะครับนี่ฮะมือเรียกพระจันทร์นะครับโอ้โหก็ประมาณนี้เลยสำหรับผลดวงจันทร์นะฮะอะไรอันต่อไปก็คือผลล็อกที่ผมยังไม่เคยลองใช้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูในคลิปนี้เลยมืดซะแล้วนะครับแต่ช่างมันเถอะนี่ผลล็อกโอ้เป็นการปาก้อนหินใส่นะครับ เนี่ยปาก้อนหินใส่ไปข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับเป็นก้อนดำๆใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้โหดูดิ นี่ฮะ cooldown ไวกว่าผลมูลอีกนะเนี่ยนะ คือมันพุ่งออกไปเร็วด้วยนะครับแต่มันระยะสั้นไปหน่อย พุ่งออกไปเร็วแต่ระยะสั้นมากไม่เหมือนผลต้นไม้นะครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับดีกว่าผลมูลเยอะเลยแล้วก็ผลต่อไปฮะท่าต่อไปไม่มีครับท่าต่อไปก็หมดแล้วฮะ นี่ก็คือพลังผลล็อกนะฮะคือเป็นผลที่ฟาร์มดีเลยนะใช้ได้เลยนะฮะเอาละครับก็เรามาทวนดูกันอีกรอบนึงดีกว่า skill ต่างๆนะครับก็เรามาดูกันอีกรอบนะครับว่าแต่ละอย่างจะเป็นไงนะฮะก็เริ่มตั้งแต่มีดคาร่าซึ่งเดี๋ยวลองตีมอนก่อน มีดคาร่าคือจะฟันเฉยๆเลยส่วนต่อไปดาบไฟฮะดาบไฟก็จะเป็นการยิงไฟไปข้างหน้าแบบนี้ปึ๊บ เนี่ยการฟันก็เป็นแบบนี้นะครับ cooldown ก็เร็วด้วยนะครับส่วนท่า2นี่เลยนะครับท่า2แต่เหมือนจะไม่โดนนะถ้าเกิดว่าเราปล่อยไปตรงกลางมันต้องให้โดนขอบๆหรือว่าโดนเนี่ยวงโดนัทของมันเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าโดนวงโดนัทแบบเนี้ยเนี่ยโดนแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงกลางนะไม่โดนแน่นอนฮะนะซึ่งเราต้องใช้แบบ เนี่ยใช้แบบขอบๆแบบนี้นี่ต่อไปฮะก็คือ combat เป็นหมัดธรรมดาเลยนะครับ หมัดเปล่าๆเลยต่อไปเป็นชุดเกราะ armor ฮะซึ่งจะบวกเลือดประมาณเยอะเลยนะฮะ จาก 9,000 เป็น 16,000 นะครับนี่ฮะจะทำให้เราวิ่งไวด้วยฮะโอ้โหดีจริงครับแล้วก็นี่ฮะ อันนี้คือ ผ้าคลุมสีดำนะครับทำให้เราวิ่งไวขึ้นเพิ่มมานิดนึง แล้วก็บวกเลือดด้วยนะบวกเลือดประมาณ 5,000 มั้ง นะ 5,000 หรือ 6,000 ไม่รู้อ่ะแล้วก็ต่อไป หมวกฟองน้ำนะครับก็บวกเลือดให้เราครับแล้วก็บวกความวิ่งไวเพิ่มขึ้นนะครับนี่ฮะจะวิ่งไวขึ้นแน่นอนแล้วก็ต่อไปคือหมวกขี้ก็เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็อาจจะไม่รู้ว่าเพิ่มความวิ่งไวหรือเปล่าแต่ว่าเพิ่มเลือดด้วยนะฮะแล้วก็นี่ก็คือดาบคาตานะอ้าวคือมันสว่างมันก็สว่างไงเหรอวะ คือมันมืดแป๊บเดียวแล้วมันก็สว่างเลยว่ะนะงงเลยนะครับนี่ฮะ ฟันแบบนี้นะฟันแบบนี้ก็จะเป็นการแบบ เป็นการฟันนะครับแต่ไม่มี skill นะครับต่อไปฮะก็คือ pickaxe เป็นการทุบนี่ แล้วก็ต่อไปคือดาบโยโรอ้าวมืดอีกแล้วมึงจะมืดมึงจะเช้าทำไมวะ <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆเลยนะโอ้โหดูดิ คือมันเช้าแป๊บเดียวแล้วมันก็มืดเลยนะ <laughs> โอเค นี่ดาบโยรุครับสามารถโจมตีวงได้แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ภายในวงนี้อาจจะไม่โดนโจมตีก็ได้นะครับเนี่ย โดนโจมตีหมดนะครับคือใครที่อยู่ในวงก็ตายหมดเลยนะครับและนี่ก็คือดาบเซเบอร์เป็นการยิงพายุสีแดง มีประมาณนี้เลยนะส่วนผลปีศาจจะไม่ทวนให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะก็ดูแค่อาวุธก็พอสำหรับอาวุธที่โหดที่สุดก็คือชิ้นนี้เลย ชิ้นนี้นี่คือโหดที่สุดแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าชิ้นไหนโหดสุดก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ คือมัน cooldown เร็วด้วยแล้วมันก็มีวงแหวนด้วยฮะ นะครับก็มีประมาณนี้เลยสำหรับอาวุธต่างๆทั่วไปนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในวันหน้าแล้วก็คลิปหน้าด้วยวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคุณผู้ชมครับฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะอย่าลืมนะโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า